ไปละ บ๊ายบาย งานเรียบร้อย ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการสาระยามเช้าใน Skyblock นะฮะ โดยในวันนี้นะฮะก็เราก็จะมาสร้างบ้านต่อนั่นเองนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาสร้างบ้านต่อนั่นเองนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาสร้างบ้านต่อนั่นเองนะฮะเป็นอะไรทำไมต้องพูดซ้ำด้วยเนี่ยฮะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ป้านะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะเราอัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน 1.16.4 เหมือนใน เอาชีวิตรอด ซีซั่น 11 แล้วนะฮะ แล้วก็มีปลั๊กอินหลายๆตัวที่มันไม่ทำงานนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าการผลักนี่มันผลักได้หรือเปล่า เอาขึ้นมาก่อนดิ ต้องกด respawn เองใช่ไหม ลองผลักดิ ลองมาผลักกันดิ ผลักได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ โอเค แปลว่าระบบผลักยังทำงานอยู่ เพียงแต่ว่าระบบที่เราต้องไปอัปเดตก็คือระบบอันนั้นอะ respawn เองอัตโนมัติอะเราต้องไปอัปเดตตรงนั้นนะฮะ เนาะ เพราะว่าถ้าเราสมมุติเราตายเนี่ยมันจะขึ้น dead screen นะฮะ แล้วก็ให้เรา ก็ให้เราอันนี้เนาะช่างมันเถอะ อ่ะ ในวันนี้นะฮะ เรามาสร้างบ้านสวยๆของเราต่อนะฮะ ฮัลโหลเก๋ๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ในครั้งที่แล้วนะฮะ บ้านเราหน้าตาทุเรศประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทุเรศแค่ไหน ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ อะไร คุณผู้ชมฮะ
หนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าใน 1.16 เนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าในนรกเนี่ยนะฮะ มันจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปนรกกันนะฮะ
รก รก อยากไปด้วย
โว้ นรกนี่ดูไม่มีอะไรอัปเดตนะฮะ ก็มี Zombified Piglin เนาะ แต่ว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ เอาจริงๆนะฮะ ดูสิครับคุณผู้ชมมันไม่มีอะไรอัปเดตเลย โอ้ แต่ไอเนี้ยมันก็เป็นตัวเกะกะขวางการทำงานของเราตลอดเลยนะฮะ อุ้ย วันนี้เป็น Biome Nether Waste โลกนี้มีแค่นี้จริงๆนะเนี่ย เอาจริงๆ เอาตรงๆเลย แล้ว The End เนี่ย เราจะได้ไปเมื่อไหร่ อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ ถ้าสมมุติเราทับสปอนล่ะ อ่ะ ก็ยังกลับมาได้อยู่นะฮะ แล้วก็ ตัวหนังสือตรงนี้นะฮะ ระบบมันไม่ทำงาน เนื่องจากว่าเราไม่ได้อัปเดตนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตหลังไมค์แล้วกันเนาะ ส่วนไอ้ป้ายร้านค้าเนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่ทำงานเช่นกันนะฮะ ก็พังกันไปแถบๆเลยเนาะ น่าเศร้ามาก ไม่ได้ ปิดไฟล์ เอาเป็นว่าป้ายมันก็เกือบพังแล้วกัน เนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ป้ายเกือบพังดิ ป้ายมันไม่ได้พัง แต่คำสั่งทับช็อปอย่างเงี้ยมันพัง จบ โทษ เมา ฮะ Balance โอ้มีเงินอยู่เท่านี้อ่ะโอเค ปะเราสร้างบ้านกันต่อโดยในวันนี้นะฮะเราจะสร้างบ้านด้วยบล็อกอะไรดีเอ่ย น่าเศร้าจริงๆเห็นไหมคุณผู้ชม กระโดดลงไปตายปุ๊บมันไม่มี death screen นะเอ้ยมันโชว์ death screen นะฮะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอะไรเนี่ยบ้านสำหรับสัตว์เหรอ โอเค อ้าย จะลงไม่ได้ไหมเนี่ย TPA ได้ไหม TPA new D 648 new DC พิมพ์ทับ TPA accept หน่อย
พายมาแหละ
TPA TP accept พิมพ์หน่อยพิมพ์ให้หน่อย ไม่ต้องละ
<laughs>
cancel ยกเลิกการคือ TPA คืออะไรนะฮะ new DC ลองพิมพ์ตามนี้นะ TPA แล้วก็ อ่ะลองพิมพ์ตามนี้ดู ชื่อก็ไม่ครบอ่ะพิมพ์ตามนี้ลองพิมพ์ตามนี้ดูอ่ะล่าสุด
หนึ่งนะ B B A Minenine อ่า
มันคือว่าอะไร
You do not have
permission <laughs> ครับเลยละโอเค
access to that command.
โอเค เอาเป็นว่าในชั้นที่2เนี่ยนะฮะเราจะเป็นพื้นสีขาวกันนั่นเองเนาะส่วนกระจกแล้วทรายเราล่ะทรายทรายไม่ใช่ทรายทราย ทราย try อะ try try อ๋อ try เราต้องไปซื้อทับ shop โทษทับ shop ไม่ได้ warp shop เราต้องใช้คำสั่งแบบนี้ไปก่อนนะฮะ ในช่วงนี้เนาะ
ไอเกิดเลย สนุกสนุก
16 cents ครับ TP TP New DC เลยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
เพราะว่ามันก็ถือเป็นการ TPA accept เหมือนกันอ่ะ คือเป็นการ request ให้ TP อะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้แหละมั้งเนาะ ทำไมทางเข้าบ้านมันคดโค้งเงี้ย โอ้โห ทำไมไม่ปิดเสียงมือถือเนี่ย New DC ทำไมเธออัดรายการเราไม่ปิดเสียงมือถือ เสียงดังมากเลยเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ย ปิดแป๊บ
อืม ถือไม่ใช่
โอเค
เครื่องอินคาร์
เราเก็บอะไรดีเนี่ย เราอยากได้กล่องแยกเสริมอะ เพื่อมาเก็บของพวกนี้แบบชั่วคราวนะ เก็บให้หมดเก็บ
ฆ่าไก่แล้วนะ
ฮะ
ไก่มันเยอะเกินไปทั่วอ้าวไม่โดน
น่าสงสารมันอย่ามาอย่า
ทั่ว เย้ ได้อาหาร
เอ๊ะนี่มันแซมเหมือนกันปะเนี่ยแซมเหมือนกันเอาเข้าเตาเผาให้หมดเลยเตาเผาแล้วเข้าเตาเผาพวกนี้ก็ได้นี่ใช้งานมันหน่อยนะฮะอุตส่าห์ทำมา อ่ะได้กระจกมาเท่านี้ ชั้น2เนี่ยนะฮะกระจกเราจะเอาเป็นสีอะไรดี เนื่องจากข้างบนเป็นสีขาวแล้วอะนะฮะ กระจกเราทำเป็นสีอะไรดีอะ ยังมีเวลาเรื่องมากเหรอ เนาะ เอาเป็นสีอะไรดีนะสีอะไรดีสีอะไรดีสีอะไรดี
ตกสีแดง ตาไม่นาย
ฮะ สีแดงก็น่าสนนะแต่มันไม่มีสีแดงไง
ตกสีแดงเหมือนตา
สีแดงโรสแมรี่มันคืออะไร ไม่รู้ ก็ไม่รู้สินะอะคุแล้วสีแดงหายไปไหนหมด
อะไรมากเลยปะ
ไม่มีมีแต่สีน้ำเงินอะแล้วสีน้ำเงินมันเอามาจากไหนนะ อ๋อ cornflower dandelion กระจกสีเหลืองไหมไม่เอาอ่ะ
วิ่งไก่เกิดเต็มเลยน่ารักจังเลยอ่ะ
เอาอะไรดีนะโอ้โห glowstone dust ทำไมเป็นอย่างนี้ ดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เอาเป็นว่ากระจกมันช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาสร้างตกแต่งตรงนี้กันนะคือที่แน่ๆนะเอากระจกตรงนี้ออกแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอามาวางประตูได้เนาะ โอเค นะขึ้นมาชั้น2ชั้น2นะฮะเราจะสร้างด้วยอุปกรณ์อะไรนั่นน่ะสิ อุปกรณ์อะไรดี Blackstone ไหม Blackstone ทำมาจากอะไรอะ Blackstone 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 What is Blackstone เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเรากลับมาชมกันต่อ ชาตินี้ Blackstone ยังไงก็ไม่ได้ในแมปนี้หรอก เพราะว่า Blackstone อ่ะมันมาจาก The End เอ้ยไม่ใช่มาจากนรก ซึ่งนรกเราก็รู้ๆกันอยู่นะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนาะใช่ไหม เราก็อด Netherite ใน Skyblock แน่นอนเลยนะ ให้เดานะเอาเป็นว่า เราสร้างด้วยอะไรดี เอาไม้ spruce แล้วกัน ไม้ spruce นะฮะ แล้วเดี๋ยวกระจกเราเอาเป็นสีออกโทนอะไรก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยคิดทีหลังแล้วกันนะ เนาะ มา เรามาสร้างกันเถอะ ชั้นนี้นี่ก็จะดูเป็นค่อนข้างที่จะดูมันก็โอเคแหละมั้งนะ
ดูเป็นไก่เยอะจัง
ไก่ย่าง5ดาว หิวเลย ชึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยหวัดดีซอมบี้ซอมบี้หวัดดีหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี ไม่มีธนู ยิงมันเยี่ยมเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อ้าวเลเวลตกเอาเนื้อเน่ามาให้ทำไมเนี่ย เหลือไว้ทำไม ทำมาซากอะไรเนี่ยฮะ ตรงนี้นะฮะเราวางเป็นตอไม้อะนะฮะซึ่งตอไม้เนี่ยเราใช้ไม้อะไรเนี่ยฮัลโหล อ้าวไม้ร่วงอ๋ออยู่นี่
ไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมเถอะ
เราใช้ไม้ dark oak นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ dark oak นะฮะ dark oak เฮ้ย สีเดียวกันไหมเนี่ย dark oak log ถูกแล้วใช่ใช่ใช่ นะเอาละ เอาละสิเอาละสิเอาละสิดึงดึงดึง ดึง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  โอ้ มีแขกด้วยนะฮะ ไม่ใช่แขกแบบอาหรับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เอ้ย อะไรเนี่ยแขกแบบ guest นะฮะ เนาะ ไอ้ไม้ร่วงอีกแล้วปล่อยไปแล้วกันรวยไม่อยากจะโม้ ใช่ไหมใช่ไหม
เลยคนเดียวแล้วกัน นี่ลองมาเอาหน่อยสิ โอเคนั่นก็ให้เธอแล้วกัน
เอามาเอามา
<laughs> บันเทิงจริงๆ
นี่ไม่ใช่รายการบันเทิงช่วงสายนะ มันเป็นรายการที่มีสาระอันดับหนึ่งของMinenine ก็จริงแหละ ก็เพราะรายการอื่นมันไม่มีสาระไง พูดแล้วเศร้าเลย
รายการอื่นข่าวด่วนท่าในกลาง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสำหรับ New DC เนื่องจากว่ายุ่งไปเรื่อย ขอทุกท่านที่ดูที่รับชม โปรดใช้วิจารณวิญญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 185 ล้านปีควรได้รับคำแนะนำ เอ้าทำไมไม่เท่ากันอ่ะ
ไก่เกิดด้วย
อ้าว what แมวเนี่ย เอ้ย สร้างบ้านอะไรของเราเนี่ย อ๋อ โทษ ตัดผิด อ้าว ซอมบี้หวัดดีเพื่อน มาอีกแล้วเหรอ เรียกเพื่อนมาทำไมอ่ะ
ไหน
เอ๊ะ difficult นี่มันเท่าไหร่เนี่ย difficult เป็นแบบ normal
โอ้ พลาด
มันไม่ได้ฮะ คือแมป Minenine ทั้งทีเนี่ย มันจะต้องแบบมีความแบบยากนิดนึงเนาะ
โอ้ พลาดแล้ว
difficult ปรับเป็น hard แล้วกันนะฮะ เราก็จะได้เล่นกันอย่าง hard hard อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มองหน้าหาเรื่องเหรออุ๊ย
โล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 
เหรอ
ตอนนี้นะฮะข้างบนเนี่ยเราได้พื้นที่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเราก็จะมาจัดสรรแบ่งปันห้องอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งนะเอาเป็นว่าทางเข้าเนี่ยเรามาคิดกันดีกว่านะฮะว่าเราจะทำแบบไหนทำแบบนี้เหรอ
โอ้ spider เต็มเลย
ทำแบบนี้มันไม่ดีมั้ง อย่างนี้เหรอ มันเป็นอะไรที่เขาน่าจะดีไซน์ยากนะทำไม monster มันเยอะอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
Use door นะฮะแล้วก็ door นะฮะ แล้วก็ Dora ไม่ใช่ละผิด
สวัสดีเพื่อนจะกดให้คีย์บอร์ดมันพังเลยนะ
ชึบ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 
ตามมาตามมาตามมา
ชึบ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  อ้าว ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะเราเนี่ยจะสร้างด้วยไม้ไอเนี่ยนะฮะ มันจะมีความดูแบบดูดีแหละมั้ง นะ แล้วเราออกไง ไม่ได้อย่าทับ TP เป็นอันขาดขอร้อง ออกไงเนี่ย
เดี๋ยวช่วยนะ3 2 1
โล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 
ให้นี่เดี๋ยวนี้ไม่ช่วยเลย
เอาหินออกมาก่อน
ก็ยุ่ง
นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำอะไรต่อดีนะฮะคือบ้านของเรามันไม่มีอะไรมากมันก็สวยแล้วนะฮะเนื่องจากว่า ทำไมมันดูแปลกๆมันก็แปลกแล้วนี่นะ ชึบชึบ ชึบชึบ คุณผู้ชมฮะรู้จักคำว่าเบลไหมฮะเบลคืออะไรนะฮะไม่ใช่คนที่ชื่อว่าเบลแต่อย่างใดนะฮะ มันคืออะไรเนี่ย BELL เบลทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเรา research กันสักครู่หนึ่งนะฮะระหว่างนี้เราก็ดู New DC เขาทำอะไรไปนะฮะดูชมความสวย อะไรของซอมบี้เนี่ยถ้ามันเยอะเลย creeper ก็มีอะไรเนี่ยเกาะ monster นี่นะ New DC เธอไปทำอะไรมา เธอทำไมไปต้องเรียกพวกมันมาด้วย ฮะ นะเบลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเอ้ยซอมบี้มันเดินมาหาเรานี่อ้าว ซอมบี้คิดจะ fight เหรอ แกคิดว่าแกทำได้เหรอโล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  โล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 อุ้ยหนีดีกว่าโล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  โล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  เอ๊ะสายตาซอมบี้นี่มันค่อนข้างจะยาวไกลเหมือนกันเนาะใช่ไหม เอ๊ะเบลมัน craft ไงมันไม่มี craft เหรอ อ้าวมันไม่มีสูตร craft เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีสูตร craft อะนะฮะ ใช่มันไม่มีสูตร craft อะไรเนี่ยแต่ละอย่างมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย skeleton ในบ้าน นี่มันเกาะอะไรเนี่ย เกาะผีสิงนี่นา เราทำ lantern กันดีกว่าโอ้ย
Keeper
ใช่แล้ว TP มาไหม เข้ามาในบ้านใหม่หน่อย
ไม่เป็นไร
ว้ายเข้ามาในบ้านหน่อยหน่อยสิ
ไม่ขี้เกียจ
ว้าย
คนกำลังสนุกกับการไฟ monster อยู่
ไปละบ๊ายบาย <laughs> ไปอยู่เสียง งานเรียบร้อยเรียนจี
เนี่ยแต่ฉันไม่เจ็บอ่ะ โอ้ <laughs> หนีหนีเหมือนกัน
ตรงทางลงเหรอ <laughs> สวัสดีจ้า creeper ตูมไก่ตายเลย <laughs> ดีเจริญพรนะญาติโยมทั้งหลายหลายแหล่ อ่ะโอเค ตอนนี้เราทำ lantern กันดีกว่านะ lantern ทำยังไงวะ lantern ทำยังไงเอ่ย lantern นะจะต้องใช้ iron nugget นะฮะ ซึ่ง iron nugget เราเนี่ยก็พอมีอยู่แหละมั้ง เนาะก็พอมีอยู่แหละ ตอนที่โกงๆมาจำได้ <laughs> พูดดูไม่ดีเลย เอามา3อัน ได้แค่นี้จน นะ ตอนนี้ยังจนเหล็กอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอฟาร์ม NPC แล้วกัน NPC เรามีอยู่แค่ตัวเดียวเองอะ โคมไฟเราปักไว้ประมาณอย่างนี้ไม่ได้ เอาไว้หน้าบ้านอย่างนี้เหรอ มันไม่ตรงกลางอะดิ อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว มันใช้อะไรขุดเนี่ย มันใช้อะไรขุด อ่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงกลางหน้าบ้านอย่างนี้ มันจะได้ดูสวยๆ ตอนนี้ก็แบบอย่างนี้ ปักโคมไฟไป สวยงาม ไป เราไปทำเหล็กกันเพิ่มดีกว่านะฮะ บอกเลยว่าประหยัด ไม่ประหยัดอะ มันใช้เผาผลาญประมาณมากมากเลยอะ โอ้เยอะไป เหล็กเยอะไป ชิบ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 ประมาณนี้พอ นะฮะ เราก็ครับ lantern ว้าว สวยงามนะฮะ โอเค เข้าบ้านไป อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปักโคมไฟตามระยะทางอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่ามันจะหมดนะ เนื่องจากว่าเรารวยนะฮะ บอกเลย ควรจะใช้ที่ขุด เอาจริงๆ อ่ะ อย่างนี้นะฮะ สวยงามบ้านเรา สุดยอด ทางขึ้นนี่ต้องแปะไหมเนี่ย แปะนิดนึงก็ได้ เอาหมดนะฮะ จึบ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  สวัสดี สวัสดี สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ <laughs> เรียนแบบใครก็น่าจะพอรู้กันอยู่เนาะ
นี่ฮะสวัสดีฮะ
น่ากลัวมาก อย่างนี้นะฮะ นั่นตายเลย พบศพ1 EA นะ <laughs> บ้านเราสูงกี่ชั้นดีประมาณ2ชั้นก็พอมั้งเนาะ ใช่ไหม ชิมิชิมิล่ะ เราควรจะทำแบบเป็นหลังคาอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ เอาไม้มาด้วยเอาเป็นไม้อะไรดีอ่ะไม้นี่แหละคิดอะไรให้มันเยอะนะเอามาอย่างงี้นะประมาณ2ระดับอย่างเงี้ย นะมันก็จะดูเป็นหลังคาขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เนาะเนาะเนาะ
จ้ะ
ชิมิชิมิ ชิมิชิมิล่ะ ชิบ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  อย่างงี้ มันก็จะได้แบบมีอาจจะเป็นระเบียงอะไรอย่างนี้ น่าสนใจมาก
อันนี้มานี่เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
เยอะ
หมด
เยอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะฮะเนื่องจากว่าเรารวยไม้มากแต่ในช่วงนี้เขาไม่ได้ตัดไม้เลยนะฮะเนื่องจากว่า New DC เขาขี้เกียจนั่นเองนะฮะตบมือ ตบมือทำไม <laughs> งง นะฮะ ชึบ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  เรียบร้อยกลับมาสู่วงโคจรนะฮะ ดาว อวกาศเย่ เรียบร้อยนะฮะทีนี้เหลือแต่กระจกอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะจะกระจกสีอะไรดีนะฮะเอาสีอะไรดีนะฮะ
อะไรเนี่ย
สีใสไปเลยแล้วกันนะจบง่ายดี หรอ บ้านมันทรงจีนๆนิดนึงนะถ้าสีแดงนี่ใช่เลยนะ ถ้าสีแดงนี่เกือบใช่บ้านจีนเลยเนี่ย เอาสีแดงไหม น่าสนใจ
ดีนะ
แต่สีแดงเราไม่มีไง สีแดงฮัลโหล สีแดงเอาเรสโตนมาสกัดก็ไม่ได้ ถ้าทำแรกคงทำไปนานแล้วเอาจริงๆ เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะเราไปสร้างหลังคาก่อนดีกว่าหลังคาเนี่ยนะฮะ เราจะทำเป็นสีอะไรดี หลังคาเอาเป็นไม้อะไรดีไม้สีขาวไหม น่าสนใจเนาะถ้าเป็นไม้สีขาวอะไรอย่างเงี้ย เนาะอ่ะโอเคไม้สีขาวมา ปึ๊บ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 เรียบร้อย ทำไมได้มีสี่อันช่างมันเถอะ อ่ะโอเคนะฮะมาถึงนะจุดตรงนี้นะฮะ เราจะต่อขึ้นไปนะฮะ แล้วเราก็จะวางอย่างนี้ปึ๊บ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 มันดูสวยไหมเนี่ย หน้านี้ อยากได้สีแดง
ช่วยขุดให้นะ
อยากได้สีแดงมากเลยอะ
อุ้ยบล็อกตกลงไปข้างล่างด้วยอะ ไม่สนหรอก
อ่ะโอเค อ้ายไม้หมด
มีไม้เพิ่มเติมนะปิง อ้าวไม่สนก็ไม่เป็นไร
ชิปโอเคนะฮะคือบ้านมันมีหลายสีมากเลยเอาจริงๆเดี๋ยวคงใส่ชั้น4คงเป็นสีแดงแน่เลยทำไมไม่ใช้มาอาคาเซีย ไม่เอาแต่บ้านเรามันจะดูแบบหม่นหมองเกินไปถ้าสมมุติเราใช้โทนสีดำหมดเลยอะ แล้วบ้านเราจะเอาไว้ทำอะไรเก็บของสิฮะต่อถามได้แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะสร้างไว้ประดับบารมีอย่างนั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะฮะ สิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ของเราก็คือเพื่อประดับบารมีนั่นแหละนะฮะไม่มีอะไรมากหรอกจริงๆนะ เอาหลังคาบ้านแบบเป็นสามเหลี่ยมไหม เอ้ยเป็นทรงแบบ เป็นพีระมิดอ่ะพีระมิดน่าสนใจนะ เราคงสร้างโดมไม่ได้นะฮะเนื่องจากขนาดเราวาดวงกลมยังไม่ตรงเลยนะฮะ นับภาษาอะไรเสียงอะไร นับภาษาอะไรนะฮะที่เราจะไปสร้างโดมใน Minecraft นะฮะ เนาะ
ทำไมมันขุดบล็อกไม่ได้
โอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะอ่ะกลับจบคลิปไม่ใช่เรายังไม่ได้ทำสามเหลี่ยมเอ้ยยังไม่ได้ทำพีระมิดเลยนะฮะ ชิบ ชิบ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 เอ้ย ไม่เอา เอ้ย พี่มาจากไหนอะพี่
หน้าก้มหน้า
สวัสดีพี่ สวัสดีครับพี่ พี่หลบทำไมครับพี่ เสียงแบบ ตกกระดุ้ง สวัสดีครับพี่พี่กลัวอะไรครับ พี่นี่ไม่เก่งเอาซะเลยนะฮะ โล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  โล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  โลโลโล โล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 ไปไหนแล้ว โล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  เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหน อยู่ไสเน่ จะร้องกรี๊ดอีกนานไหมฮัลโหล Enderman อ่ะนะฮะบ้านเรา สวัสดีพวก เฮ้ยเราไม่ได้เจอกันนั่น อ้าว นี่ทักทายเพื่อนกันแบบนี้เหรอฮะ Enderman มาถึงปุ๊บไม่ว้าหายเนี่ยฮะ เฮ้ย jump scare เนี่ย ผี เมื่อกี้นี้อย่างกับผีกันเลยทีเดียวนะฮะ
มันขุดไม่ได้ทำไมอะ
โอเคนะต่อกันดีกว่าอย่างแรกนะฮะเราจะวางบันไดกันแบบนี้นั่นเองนะฮะไอ้ วางอะไรเนี่ยอย่างนี้นะฮะค่อยๆวาง นะฮะค่อยๆวางนะฮะ
ช่วยนะ
อย่ารีบร้อนนะฮะ ค่อยๆสร้างไป อย่าได้ใจร้อนฮะเพลงอะไร นาดี ไอ้ สร้างผิดเลย
มา
คือถ้าสมมติคุณผู้ชมหันหน้าผิดองศานิดเดียวนะฮะ รูปแบบการวางบันไดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเลยทันทีนะฮะยังไงเราก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะฮะ และถ้าเมื่อเราต่ออย่างนี้นะมันก็จะหักเป็นมุมให้นะฮะนิวซีไปจากการ Enderman นี้ที่เกาะตกปลานั่นน่ะที่เกาะสวนน่ะมีตั้ง 3-4 ตัวเนี่ย อย่างนี้นะฮะคือถ้าสมมุติเราวางบันได <laughs> ถ้าสมมุติเราวางเป็นบันไดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะว่ามันจะมีตัวอะไรมาเกิดหรือเปล่าเนื่องจากว่า ไดบันเนี่ยนะครับ monster ไม่สามารถเกิดได้เนื่องจากว่ามันไม่ใช่บล็อกเต็มเนาะ มันจะไม่มี monster มาเกิดนะฮะ รับประกันได้นะฮะ ถ้าเกิด ก็ให้ตบหัว NewDC ได้นะฮะ อย่างนี้เราใกล้จะครบวนลูปแล้วนะฮะ คุณผู้ชมเคย ได้เห็นพีระมิดกันใช่ไหม มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมอะนะ คือมันเป็นรูปพีระมิดอะแต่มันเป็นสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย ฐานสี่เหลี่ยมอะแต่ว่ามีด้านด้านก็สี่ด้านแต่ว่า เหมือนไอศครีมโคนอะ เนาะ
จ้ะ
คือจริงๆควรจะวางตรงนี้อีกอันนึงอะแต่ไม่ทันแล้วแหละเราวางไปละเราเละไปละ หรือจะขยับอีก ไม่ต้องแล้วแหละขี้เกียจถ้าสมมติขยับอีกนี่ คงบ้าตาย <laughs> ถ้าสมมติเราขยับออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนมีกันศาสตร์อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะขยับดีกว่าไปคลิปนี้ไม่ต้องทำอะไรละแก้กันอยู่ตรงเนี้ย เจริญพรจริงๆเลยนะ เนาะ เราลองไปดูจากเกาะดิ ว่ามันจะสวยแค่ไหน มันก็โอเคนะมันก็ดูทรงจีนๆดีอันนี้ก็ได้แบบนี้แหละโอเคละ ชึบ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 อยากบินอะจริงๆอยากบินมากเลย แต่ว่ามันแพงอะ ยังไม่มีเงินซื้อ คือจริงๆถามว่าทำได้เลยไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะเป็นการโกงไง คือจริงๆแล้วในสกายบ็อกอันนี้คือมันอนุญาตให้เราสามารถที่จะบินได้นะฮะไม่ได้ผิดอะไร นิวดีซีมาช่วยกำจัด monster ที เจริญพร จะกำจัด monster ดิ อย่างเงี้ยนะฮะ
ให้มันอยู่นิ่งๆดิ
ที่มันอยู่ในห้องสิ ไปไหนแล้วอะ
แบบนี้ ห้องเหรอตัวอะไรอ่ะ
โอเคนะฮะ โอ้โห เสียงดังอีกแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ เราก็สร้างกันต่อนะฮะ เอาว่าเราถึงเวลาของรายการแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อสัปดาห์หน้า ทุกคนก็คงจะบอกอะไรเนี่ย กะว่าจะดูคลิปนี้น่าจะสร้างบ้านเสร็จแล้วนะ ยังไม่เสร็จฮะ ขอบอกเลยว่าบ้านนี้เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามต่อกันสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ สวัสดีครับ เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าบ้านหลังคาพีระมิดของเราจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างอะไรต่อ ตกแต่งอะไรภายใน เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันสัปดาห์หน้านะฮะ นี่ดีซีหันมามองกล้องหน่อยสิ เห็นเข้ากล้องหน่อยสิ เข้ากล้อง เข้ากล้อง ไม่ใช่ ไร้สาระละอ่ะ จบคลิปดีกว่า บ๊ายบาย